น่าเบื่อ วันนี้ผมเบื่อจัด วันนี้ผมดูดี คือวันอื่นมันไม่ได้ดูดีหรือว่าอะไร วันนี้ไลฟ์สองรอบแล้วเหรอ วันนี้ยังไม่ได้ไลฟ์เลยนะ นี่เป็นครั้งแรกนะ หาคอนเทนต์ดีๆลง YouTube พูดเหมือน <laughs> พูดวันที่ผ่านมาผมไม่ทำอะไรดีๆเลยใช่ไหม ว้าว ก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรจะทำ เซ็ง แฟนเดย์พี่มิน โอ้โห เฮ้ย ทำไมมันแปลกๆวะวันเนี้ย ทำไมมันงงๆอ๋อ ทำไมเหมือนวันนี้หน้าผมมันใกล้ๆโทรศัพท์วะ น้องๆอย่ามาบอกว่าแบบ อะไรปะโดนเมินโดนอะไรนะ ผมไม่ได้เมินนะ ผมเห็นหมดนะทุกคอมเมนต์นะ วันนี้ไม่มีใคร ไม่มีหรอก ปกติก็ไม่มีอยู่แล้ว เฮ้ยเจสวัสดีเพื่อน เสยผมดูอะไรอ่ะ ไม่มีอะไรให้ดูหรอก เฮ้ยทำไมวันนี้หน้าผมมันใหญ่ๆวะ เดี๋ยวเพิ่งนะ ผมหลอนป่ะเนี่ย เดี๋ยวเพิ่ง เฮ้ย มันแปลกๆวะ มันเป็นอะไรป่ะเนี่ย ทำไมวันนี้หน้ามันใหญ่ๆวะ แล้วปกติมันอยู่แบบนี้ ฮะทำไมแปลกๆวะ เดี๋ยวกันนะ เหนื่อยครับเนี่ย เฮ้ย ผมหลอนป่ะวะ แปลกๆไหม ทำไมวันนี้มันดูใหญ่ๆวะ ผมไม่ได้ทำอะไรนะ เอออ้วนขึ้นเปล่าวะ ผมก็ไม่รู้อะ งงจัดวันนี้ทำไมหน้าใหญ่ๆ ไม่แปลกใช่ไหม ทำไมหลอนๆตัวเองวะ แปลกปะสรุปแปลกหรือไม่แปลกผมงงแล้วเนี่ย เป็น เอฟ ซี ครับ ไม่แปลกใช่ไหมครับ ผมไม่รู้ว่ามันแปลกวะแต่ว่าผมรู้สึกหลอนๆว่ะเดี๋ยวมึงนะเฮ้ย หนูว่าเราไม่ค่อยเห็นหน้าไว้ มันอ้วนเหรอ ไม่เห็นอ้วนเลยข้าวเดิมเลย เออ หน้าดูยาวอะไรวะเออผมก็แบบนั้นแหละ อืม อ๋อสรุปแปลกหรือไม่แปลก งงจัด เพราะแสง ไม่น่าใช่นะ งงจัด ไม่อ้วนค่ะ แค่ไม่สูงอ่ะ ผมงงแล้วเดี๋ยวเพิ่ง ไหนลองนี้ผมเอาผมลองเอาคนขึ้นมาคุยกับ ไหน ใครจะคุยกับผม ขึ้นมาเลย ไปไม่ไปหมอมันไม่ได้ไปครับพี่สีดาไปแล้วนะ อ่ะส่งคำขอมาขึ้นมาด้วยครับน้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ว่าไงเอ่ย ครับ
พี่กินข้าวยังอะ
กินแล้วครับ
เอิ่มพี่ไปส่วนสูงเท่าไหร่คะ
ส่วนสูงเหรอ เอ่อ ยังไม่ได้วัดเลยครับ ล่าสุด ป่าครับน้อง
บ๊ายบายค่ะ
ครับขอบคุณครับ ที่ขึ้น
บ๊ายบาย
คุยกับผมนะ ปกติไม่ค่อยคุยกับใครเลยเนี่ย ไม่มีใครคุยกับผมไม่ใช่เลยหรอก โอเค หมด มันเบื่อ น่าเบื่อตอนเนี้ย ผมก็ไม่รู้จะไปคุยกับใคร ไม่ไม่มีใครคุยกับผมสักคน <laughs> มันไม่ใช่ไม่มีใครคุยกับผมหรอก บางคนที่แบบ เออ ผมจะคุยด้วยเขาก็ไม่ได้คุยกับผมไง แต่ก็แบบ เออ แต่ไม่มีอะไรอะปกติ ผมซึมซึมแบบนี้ปกติ อยู่บ้านปกติผมก็คุยแต่กับ พี่โน่ คุยกับป๊า คุยกับแม่ คุยกับพี่โมหน้า คุยกับ พี่มอส มันก็มีอยู่แค่เนี้ยครับไม่มีใครคุย ก็แบบ ก็น่าเบื่อนะ แต่ว่ามันก็ทำอะไรไม่ได้ ทุกคนมันก็เบื่อหมด เพราะว่าตอนนี้มันไม่ได้ออกไปไหนไง มันอยู่บ้าน เพราะว่าปกติอะ ผมไปทัวร์คอนเสิร์ตไปนู่นไปนี่ใช่ไหม มันก็ ไปนู่นไปนี่ได้ แต่ว่าแบบ ระวังซึมเศร้า แต่ว่าผมผมว่าน่าจะถึงขั้นนั้นแล้วผมรู้ว่าแบบ มันเศร้า แต่ว่ามันไม่ได้แบบ เศร้าขนาดนั้นอะ เมื่อไหร่สไปจะกลับบางปะกง ผมยังไม่รู้ว่าจะกลับตอนไหนอะเพราะว่า อะไรอะ โควิดอะไรเงี้ยแบบเนี้ยมันไม่แน่นอน ผมก็เลยแบบ เอองงว่าแบบไม่รู้จะ ไม่รู้จะ ไม่รู้จะ ไม่รู้จะกลับไปตอนไหนดี เพราะว่าแบบ สมมติว่าเราอยู่นี่ใช่ไหม ปกติเนี่ยจะมีคนมาทำเพลง ผมก็จะก็จะมีคนนู้นคนนี้มา มาทำเพลงอยู่เรื่อยใช่ไหม แต่ว่า เนี่ยผมไม่มีใครมาทำเพลง เพราะว่าสตูดิโอปิดช่วงเนี้ยครับ ไม่มีใครมาทำเพลงได้ก็เลย ก็เลยอยู่กัน น้อยๆ ก็อยู่กันครอบครัวเฉยๆ ไม่มีใครมาทำเพลง แต่ว่าผมไม่ได้แบบท้อไม่ได้อะไรนะ ผมผมพูดเฉยๆว่าแบบเออมันเบื่อ มันน่าเบื่อเฉยๆว่าแบบ ทำเพลงทำทุกวันเลยครับเพลง Free Fire เล่นนะ ผมแนะนำเพลงนี้นะ Wrong นะไปฟัง W R O N G อ่ะของของใครนะ ของใครละคนน่ะ <laughs> เพลงดีมากครับ ไม่อยู่เขาไม่สนใจผม เขาไม่สนใจผมมากกว่าเปล่า พี่เจสวัสดีครับ ประกาศ ไลฟ์เล่นๆในไอจีบ่อยๆใช่ ผมก็พยายามแบบอยากไลฟ์อยู่นะ เพราะว่า แต่ว่าส่วนมากผมไลฟ์ไลฟ์อยู่แล้วผมก็ชอบแบบออกไปเลย เพราะว่ามันไม่มีอะไรจะพูด ใช่ครับ เบื่อโควิด เบื่อโควิดมากครับ เพราะว่า ใครไปม็อบดูแลตัวเองด้วยนะ ยู ไอ ดี นี่ผมก็คิดบล็อกไม่ออกว่าไม่รู้จะทำบล็อกอะไร ใช่ครับ โควิดทำให้เบื่อจัด แซดจัดไม่รู้จะทำอะไร นี่ถ้าโควิดไม่มีผมคงจะตอนนี้คงจะแบบ ไปเจอ เอ่อ พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี อะไรแบบนี้นะ เขาไม่อยากคุยด้วยเราก็ไม่ต้องคุยครับใครไม่อยากคุยกับเราเราก็ไม่ต้องคุยเขา วอล์กโชว์ประกาศเออน่าทำนะพี่เจแต่ว่าผมคืนปลาแม่ไปแล้ว <laughs> ไม่มีใครเลี้ยงเพราะว่าผมตื่นสาย ก็สำหรับใครติดตามผลงานผมอยู่ก็ขอบคุณมากนะครับ ผมดีใจมาก เพราะว่าแบบ ถ้าพูดตรงๆก็คือถ้าผมผมไปออกรายการเลยเนี่ย ถ้าว่าไม่มีคนดูผมอะ ผมก็คงไม่ได้ไปรายการ ก็ต้องขอบคุณน้องๆ เอฟ ซี เพื่อนๆ